รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสผ้าทอฟฟี่นะคะพี่ผ้าใส่สบายมากๆค่ะ เป็นแขนยาวค่ะพี่ซิปรูดได้จริงนะคะ พี่แล้วก็แต่งมุกแบบนี้ค่ะ มีกระเป๋าล้วงข้างหน้าแบบนี้นะคะ งานสวยมากๆ และมีกระเป๋าทั้งสองข้างลึกๆเลยค่ะ พี่กระเป๋าลึกมากนะ ใช้งานได้จริงทั้งสองข้างเลยนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกก่อนยืด 48 ยืดสุด 54 นะคะ พี่ยืดสุด 54 ความยาวอยู่ที่ 49 นิ้วนะคะ เป็นผ้าทอฟฟี่นะคะ เป็นชุดเดรสยาวนะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้งานสวยมากๆค่ะพี่ ในไลฟ์นี้ให้พี่แค่ 229 บาทพอนะคะ พี่ 229 เป็นเดรสผ้าทอฟฟี่นะคะ ตัวนี้นะ อกหน้าผ้านะคะไออกก่อนยืด 48 ยืดสุด 54 นะคะ ความยาว 49 นิ้วค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวนะคะ สีนี้เรียกสีเขียวนะ เดี๋ยวไล่สีให้ดูค่ะพี่ สีนี้นะคะเป็นสีม่วงนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีม่วงค่ะงานสวยมากๆนะ ผ้านะคะใส่สบายๆเลยเนื้อทิ้งตัวค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะ อกก่อนยืด 48 ยืดสุด 54 นะ ความยาว 49 นิ้วงานเป็นชุดเดทยาวค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเรียกสีชมพูนะคะ พี่อันนี้เราจะเรียกขอเรียกสีชมพูนะพี่ ตัวนี้นะคะ สีชมพูค่ะ อกก่อนยืด 48 นะพี่ยืดสุด 54 ความยาว 49 นิ้วค่ะ งานสวยมากๆ เป็นเดทยาวผ้าทอฟฟี่นะคะ พี่สีกรมนะคะ พี่สีกรมนะ ตัวนี้นะคะพี่ ขอเรียกสีแดงนะพี่สีความจริงมันจะออกเหมือนสีแบบออกบานเย็นบานเย็นนะ เอาที่แม่ค้าเรียกนะคะ พี่อันนี้จะเรียกสีแดงนะคะ จะเป็นแดงเลือดหมูนะ สีมันเหลือบๆอ่ะพี่เราเรียกไม่ค่อยถูกนะ และสีข้างบนสุดนะคะ จะเป็นสี ตัวนี้นะคะ พี่มันจะเป็นส้มอิฐนะ ออกสีเหมือนสีชาเน่ะขอเรียกสีชาแล้วกันนะ มันไม่ถึงสีอิฐ อันนี้เรียกสีชานะคะ พี่อกนะคะ พี่ก่อนยืด 48 ยืดสุด 54 ความยาว 49 นิ้วงานเป็นชุดเดทผ้าทอฟฟี่นะคะซิปรูดได้จริงคอปกนะคะ แล้วก็แต่งมุกแบบนี้น่ารักมากๆ มีกระเป๋าตรงนี้นะพี่ แล้วก็มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงค่ะ กระเป๋าทั้งสองข้างลึกมากนะ เป็นแขนยาวค่ะ ใส่สบายมากๆนะคะ รุ่นนี้ให้ไปแค่ 229 ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวก